นะตอนนี้สหรัฐอเมริกาโดยสถานทูตก็ให้อพยพ คนในสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับออกจากประเทศเวเนซุเอลาในทันทีฮะตอนนี้โลกกำลังโกลาหลนะ ตอนนี้ถึงขั้นจะมีการจับกุมตัวประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินโดยประกาศโดยอังกฤษ นั่นหมายความว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสถานการณ์โลกในสถานการณ์ปัจจุบัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้ก็เริ่มมีสถานการณ์เดือดๆมากขึ้นฮะใกล้สงครามโลกเข้ามาทุกที นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปและอังกฤษยุยุเต็มที่ ต้องการที่จะให้เปิดสงครามครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
เดือด กลาโหมอังกฤษอยู่บนรถไฟจอดกระทันหัน ระหว่างรัสเซียยิงเหนือเสียงโอเรชนิก โจมตียูเครน กร้าวพร้อมลักพาตัวปูติน สั่งสร้างมิสไซล์ Nightfall ยิงไกล สามร้อยสิบ ไมล์ ทะลุถึงมอสโก พร้อมส่งทหารอังกฤษเข้า Agencies รัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษ จอห์น ฮีลีย์ เยือนกรุงเคียฟวันศุกร์วันที่ สอง มกราคม ไม่กี่ชั่วโมงหลังรัสเซียยิงมิสไซล์ไฮเปอร์โซนิก โอเรชนิก โจมตีแคว้นลวิฟติดโปแลนด์ ส่งสารเตือนตะวันตก แถลงยืนยันพร้อม mission ลักพาตัวปูติน ให้เงินเซเลนากี้ สองร้อย ล้านปอนด์ ปรับปรุงระบบสื่อสาร ระบบต่อต้านโดรน ยานยนต์ในยูเครน เตรียมการสำหรับส่งทหารอังกฤษเข้า สั่งสร้างมิสไซล์ Nightfall พิสัยยิงไกล สามร้อยสิบ ไมล์ จากสนามรบทะลุถึงมอสโกทีเดียว Daily Telegraph ของอังกฤษ รายงานวันเสาร์วันที่ สิบ มกราคมว่า รัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษ จอห์น ฮีลีย์ บุกเยือนกรุงเคียฟวันศุกร์วันที่ เก้า มกราคม ห่างแค่ไม่กี่ชั่วโมง หลังมอสโกส่งโดรนโจมตีกรุงเคียฟ พร้อมยิงมิสไซล์เหนือเสียง โอเรชนิก ยิงแคว้นลวิฟติดโปแลนด์ เพื่อข่มขู่นาโต ขณะเดียวกัน หนังสือพิมพ์เดอะซันของอังกฤษ รายงานวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ว่าอังกฤษยังมีแผนส่งเขี้ยวเล็บให้ยูเครน เพื่อรบรัสเซียให้เด็ดขาด เพื่อป้องกันพรมแดนนาโตด้วยมิสไซล์พิสัยไกล Nightfall ที่มีพิสัยทำการไกล สามร้อยสิบ ไมล์ ที่สามารถยิงออกมาได้อย่างรวดเร็วจากฐานยิงเคลื่อนที่ในโปรเจกต์วงเงิน เก้า ล้านปอนด์ที่บริษัทการทหารอังกฤษชื่อดังทั้งหลายจะได้รับ เพื่อให้ยูเครนสามารถปกป้องเมืองต่างๆ พ้นจากมิสไซล์รัสเซียได้อย่างปลอดภัย อ้างอิงจากรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษที่เปิดเผยกับเดอะซันวันนี้ที่ สิบเอ็ด แหล่งข่าววงการในใกล้ชิดเปิดเผยว่า รัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษ จอห์นฮีลีย์อยู่ใกล้แคว้นลูวิฟติดโปแลนด์ ระหว่างที่มิสไซล์โอเรชนิกยิงเข้าโจมตีเมื่อข้ามคืนพฤหัสบดี เข้าสู่เช้าวันที่ เก้า เพื่อคุกคามตะวันตก พร้อมกับฝูงโดรน สองร้อย ตัว โจมตีกรุงเคียฟทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน
ทรัมป์สั่งคุมรายได้จากน้ำมันการากัส เตือนพลเมืองเร่งออกจากเวเนซุเอลา เอ พี The Guardian ทรัมป์ออกคำสั่งใหม่ห้ามนำรายได้จากการขายน้ำมันของเวเนซุเอลาไปใช้ในการพิจารณาคดี อ้างการกระทำดังกล่าวเป็นการบ่อนทำลายความพยายามของอเมริกาในการรับประกันเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงในเวเนซุเอลา ขณะที่กระทรวงต่างประเทศเตือนพลเมืองอเมริกันเดินทางออกจากเวเนซุเอลาทันที ท่ามกลางรายงานกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนมาดูโรกำลังตั้งจุดตรวจไล่ล่าคนอเมริกัน คำสั่งฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการเผยแพร่เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ มกราคมนั้น เกิดขึ้นขณะที่ดาเรน วูดส์ ซี อี โอ ExxonMobil บริษัทน้ำมันใหญ่ที่สุดของอเมริกา กล่าวระหว่างประชุมกับทรัมป์เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า มกราคมว่า ความไร้เสถียรภาพและความสับสนอลหม่านในเวเนซุเอลาทำให้ประเทศดังกล่าวไม่มีแรงดึงดูดให้ภาคเอกชนเข้าลงทุนและฟื้นฟูบูรณะ ระหว่างการประชุมทรัมป์พยายามคลายความกังวลของบริษัทน้ำมัน โดยบอกว่าผู้บริหารบริษัทเหล่านั้นจะติดต่อกับรัฐบาลสหรัฐโดยตรง ไม่ใช่รัฐบาลเวเนซุเอลา
พบแล้ว เจ็ด ศพ ภูเขาขยะถล่มในฟิลิปปินส์ หายอีก ยี่สิบเก้า ความหวังริบหรี่ จำนวนผู้เสียชีวิตในเหตุภูเขาขยะถล่มที่ฟิลิปปินส์เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด ศพแล้ว ในขณะที่ความหวังในการพบผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เจ้าหน้าที่ในประเทศฟิลิปปินส์กล่าวในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า ความหวังในการพบผู้รอดชีวิตจากเหตุภูเขาขยะขนาดมหึมาถล่มทับอาคารใกล้เคียงในภาคกลางของประเทศ เหลือน้อยลงทุกทีแล้ว หลังจากเวลาผ่านไปหลายวัน แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเร่งขุดค้นซากขยะจำนวนมหาศาล เพื่อค้นหาผู้ประสบเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายเมื่อวันอาทิตย์ ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตที่ยืนยันแล้วเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด ศพ โดยยังมีผู้สูญหายอีกอย่างน้อย ยี่สิบเก้า ราย ในขณะที่ช่วงเวลาวิกฤต เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งเป็นช่วงที่มีโอกาสพบผู้รอดชีวิตมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดเหตุในเมืองเซบู ได้ผ่านพ้นไปแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา คือวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยภูเขาขยะซึ่งมีความสูงประมาณตึก ยี่สิบ ชั้นที่บ่อขยะบินาลิว ถล่มลงมาทับอาคารสำนักงาน โครงเหล็กและพื้นที่ทำงานใกล้เคียง ส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่สุขาภิบาลราว ห้าสิบ คน ถูกฝังทั้งเป็น
ผู้ช่วยระดับท็อปของทำเนียบขาวประกาศกร้าว สหรัฐมีสิทธิ์เข้ายึดครองประเทศไหนก็ได้ เพื่อเอาทรัพยากรของชาตินั้นๆ สตีเฟน มิลเลอร์ รองประธานเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาว ประกาศระหว่างให้สัมภาษณ์โทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น ว่า เรานั้นเป็นอภิมหาอำนาจรายหนึ่ง และภายใต้ประธานาธิบดีทรัมป์ เราก็กำลังจะประพฤติปฏิบัติตนในฐานะเป็นอภิมหาอำนาจรายหนึ่ง พวกคนที่มีนิสัยชอบท้าตีท้าต่อย คือข้อสังเกตซึ่งสมาชิกรัฐสภาสหรัฐ สังกัดพรรคเดโมแครตผู้หนึ่ง ลงความเห็นหลังได้ฟังคำพูดอันดุเดือดรุนแรงของสตีเฟน มิลเลอร์ ที่ปรึกษาระดับท็อปของทำเนียบขาว ทางโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น เมื่อคืนวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม ขณะกล่าวอ้างว่า คณะบริหารทรัมป์มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยึดครองเวเนซุเอลา หรือประเทศอื่นใดก็ตามที ถ้าหากกระทำเช่นนั้นเพื่อผลประโยชน์ของสหรัฐ อย่างไรก็ดี สำหรับวุฒิสมาชิกเบอร์นีแซนเดอร์ส จากรัฐเวอร์มอนต์ ปัจจุบันเป็นสวอิสระไม่สังกัดพรรคใด มิลเลอร์ก็เพียงแค่กำลังแสดงตัวอย่างให้ท่านผู้ชมทีวีได้รับรู้เข้าใจอย่างดีเยี่ยม ถึงคำนิยามจำกัดความของคำว่าลัทธิจักรวรรดินิยม จากที่เขาแจกแจงให้ทราบถึงโลกทัศน์ของคณะบริหารชุดนี้ ในขณะที่เข้าควบคุมเวเนซุเอลา และสายตายังจับจ้องเป็นมันไปยังประเทศและดินแดนอื่นๆ เป็นต้นว่าเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งทางคณะบริหารชุดนี้เชื่อว่าพวกเขาสามารถและสมควรที่จะเข้าไปรุกรานยึดครอง
ชาวเนปาลนับพันคน ชุมนุมทวงคืนสถาบันกษัตริย์ ก่อนการเลือกตั้งใหญ่เดือนมีนาคมนี้ ชาวเนปาลนับพันคนชุมนุมในกรุงกาฐมาณฑุ เรียกร้องให้มีการฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ ก่อนเลือกตั้งมีนาคมนี้ ขณะที่รัฐบาลใหม่ที่เพิ่งเข้าบริหารประเทศ เจอกระแสความไม่พอใจที่แก้ปัญหาคอร์รัปชันล่าช้า วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวเนปาลนับพันคนรวมตัวชุมนุมในกรุงกาฐมาณฑุ เรียกร้องให้มีการฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์ ก่อนการเลือกตั้งรัฐสภาที่กำหนดจัดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ โดยผู้ชุมนุมพร้อมใจกันตะโกนคำขวัญ เรารักกษัตริย์ของเรา นำกษัตริย์กลับมา โดยการชุมนุมครั้งล่าสุดเป็นไปอย่างสงบ ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของตำรวจควบคุมฝูงชน โดยการชุมนุมจัดขึ้นบริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าปริทวีนารายชา กษัตริย์ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ชาในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นับเป็นการชุมนุมครั้งแรกของกลุ่มผู้สนับสนุนอดีตราชวงศ์ หลังเหตุประท้วงรุนแรงของกลุ่มคนรุ่นใหม่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลและกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ หนึ่งในผู้ชุมนุมระบุว่าทางเลือกสุดท้ายและทางเลือกเดียวของเนปาลคือการกลับคืนสู่สถาบันกษัตริย์ พร้อมเสริมว่าหลังการเคลื่อนไหวของคนรุ่น Gen Z และเส้นทางที่ประเทศดำเนินมานั้นจำเป็นต้องฟื้นฟูสถาบันกษัตริย์เพื่อจัดการสถานการณ์ที่สับสนในปัจจุบัน
สิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกาโดย ทาง ผู้ช่วยนะครับระดับท็อปของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นรองประธานเจ้าที่ทำเนียบขาว ได้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น นะฮะประมาณว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าทำการยึดครองประเทศไหนๆก็ตามนะครับเพื่อเอาทรัพยากรของประเทศนั้นๆคือพูดง่ายๆปล้นได้ นะไม่ผิดกฎหมาย นะครับในขณะที่จีน อิหร่าน รัสเซียทำการซ้อมรบของกลุ่ม บริกพลัส นะครับ ซึ่งสร้างความตึงเครียด ให้กับทางฝั่งอเมริกันอย่างมาก นะครับ ในขณะที่ประเด็นที่น่าสนใจคือกรีนแลนด์ สหรัฐอเมริกานะครับโดยทรัมป์ก็ให้เงินถึงสามล้านนะครับในการจูงใจให้กรีนแลนด์มาผนวกรวม กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเพราะเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ ในขณะที่สสรัสเซียก็ยุให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์เข้าทำการถล่ม ตอบโต้สหรัฐอเมริกา ที่ทำการยึด เรือบรรทุกน้ำมัน ของทางฝั่งรัสเซียนะครับซึ่งสถานการณ์ของโลกตอนนี้ต้องเรียนว่าตึงเครียด ไม่จบแค่นั้น นะครับปรากฏว่า ทางอังกฤษ ก็ประกาศนะครับว่าพร้อมจะเข้าทำการบุกเข้าลักพาตัวประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน นะครับเหมือนกับ ทางประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานิโคลัสมาดูโร ในเวเนซุเอลานั้นเคยโดนมาแล้วนะครับแต่ทรัมป์ก็ปฏิเสธว่าไม่คิดจะทำ นะครับมาถึงขั้นจุดๆนี้แล้วนะ ตอนนี้ นะครับทางอินเดียก็เทเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกามุ่งเข้าไปหาทอง นะครับสถานการณ์แบบนี้ต้องเรียนให้ทราบเลยนะครับ สหรัฐอเมริกามุ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีอังกฤษและฝั่งสหภาพยุโรปเป็นแรงหนุนสำคัญ ถึงแม้ว่า ทาง สมาชิกวุฒิสภานะครับสภาสูงของทางสหรัฐอเมริกาจะมีการมีมติ ให้กรอบ นะครับการเอาผิด แล้วก็กรอบในการทำสงครามทรัมป์เนี่ยอยู่ในกรอบในเรื่องการบุกเวเนซุเอลา นะครับตอนนี้สถานการณ์ของโลกต้องเรียกว่าสหรัฐอเมริกาเร่งเต็มสูบ เพื่อมุ่งหน้า เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามนะครับเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจประเด็นคือจะใช้จุดไหนเป็นสมรภูมิสำคัญในการต่อสู้ นะครับตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติ นะครับขณะเดียวกันคดีของทรัมป์ก็จะมีการตัดสินในวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งคดีนี้ก็จะส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับเรื่องของภาษีที่ทรัมป์ทำการรีดภาษีไปทั่วโลกว่าถูกหรือผิดขณะเดียวกันก็เริ่มมีข่าวลือว่า กรณีดังกล่าวนั้นผิดทรัมป์ไม่สามารถดำเนินการได้แต่โอกาสที่ถูก มีโอกาสสูงกว่าเพราะว่าสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ ถึงขั้นบุกเข้ายึด แหล่งน้ำมันนะครับบุกเข้ายึดในเวเนซุเอลาจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรมาเป็นตัวประกันแล้วนะครับตอนนี้ในเวเนซุเอลา สหรัฐอเมริกาก็มีการประกาศเตือนให้พลเมืองสหรัฐอเมริกาหลบหนีออกจากเวเนซุเอลาในทันทีเพราะมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมของเวเนซุเอลาสู้ตาย นะครับไม่ยอมให้มีการยึดแหล่งน้ำมันของเวเนซุเอลา แล้วก็จะมีการจับกุมนะครับสายลับหรือคนที่ทำงานให้กับสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนะตอนนี้สหรัฐอเมริกาโดยสถานทูตก็ให้อพยพ คนในสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับออกจากประเทศเวเนซุเอลาในทันทีฮะตอนนี้โลกกำลังโกลาหลนะ ตอนนี้ถึงขั้นจะมีการจับกุมตัวประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินโดยประกาศโดยอังกฤษ นั่นหมายความว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสถานการณ์โลกในสถานการณ์ปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ